ในขณะที่พรรคฝ่ายค้านเองเนี่ยนะครับก็ ต้องบอกว่าเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของประเด็นแปดปีนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีการจัดเวที เสวนานะครับเป็นโครงการที่ชื่อว่าโครงการผู้นำฝ่ายค้านพบประชาชนโดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับจัดเสวนาอนาคตประเทศไทยบนเส้นทางประชาธิปไตยนะฮะ มีนายชูศักดิ์สิรินิลประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยนายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลมีร้อยเอกจารุพลเรืองสุวรรณประธานฝ่ายยุทธศาสตร์และสื่อสารรณรงค์นโยบายพรรคเพื่อชาตินายนิคมบุญวิเศษสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทยและก็นายเมธามาศขาวเลขาธิการครป.นะครับก็
อืม
มาร่วมวงเสวนากันนะครับ แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยคุณนันทิยา
ค่ะ
ผมว่าคุณก็เดาได้
ค่ะ
นะครับคือผู้อภิปรายแต่ละท่านนี่ก็มามาโทนเดียวกันอะนะภาษาอันนั้นเขาเรียกว่าร้อยเนื้อทำนองเดียว
ค่ะ อืม
นะก็จะพูดถึงแง่มุมกฎหมายต่างๆที่แต่ละคนเห็นว่าเนี่ยมันอยู่ครบแปดปีแล้วนะครับคือหยิบรัฐธรรมนูญมาตราโน้นมาตรานี้ขึ้นมาประกอบนะฮะอย่างอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยนะครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรคที่มีเสียงรองลงมาจากเสียงข้างมากไปรวบรวมพรรคเล็กพรรคน้อยจัดตั้งรัฐบาลเอาสวสรรหาสองร้อยห้าสิบมาเลือกนายก
ค่ะ
พรรคฝ่ายค้านขอให้แก้รัฐธรรมนูญให้สวที่มาจากการเลือกตั้ง มาร่างรัฐธรรมนูญสุดท้ายไม่สำเร็จนะ อาจารย์บอกว่าเรื่องใหญ่ของประเทศเนี่ยตราบใดยังมีรัฐธรรมนูญนี้อยู่โอกาสที่ประเทศไทยจะเป็นประชาธิปไตยยากมากรัฐธรรมนูญกำหนดกลไกอะไรไว้เยอะแยะไปหมดเลยนะท่านก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่ผมมีประเด็นนิดเดียวขีดเส้นใต้ไว้หน่อยว่าที่อาจารย์ชูศักดิ์บอกว่า พรรคที่มีเสียงรองลงมาจากเสียงข้างมากคือรอบที่แล้วเนี่ยเลือกตั้งเสียงข้างมากอันดับหนึ่งคือพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาจารย์บอกว่าพรรครองลงมาก็น่าจะหมายถึงพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
ไปรวบรวมเสียงข้างมากพรรคเล็กพรรคน้อยมาจัดตั้งรัฐบาลแล้วเอาสวสวสองร้อยห้าสิบมาเลือกนายก อันนี้ในแง่ของข้อเท็จจริงเนี่ย เลือกเลือกนายกรอบที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้ผ่านสว
ไม่ได้ผ่านสวคือเลือกในรอบแรกก็จบเลย
เสร็จตั้งแต่ในรอบสสแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าอันนี้มันเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยแต่ว่าเวลาพูดเนี่ยหลายคนก็จะพูดแนวนี้นะเนี่ยเป็นเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย มีใช้สวเป็นฐานในการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกนะคือรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนเอาไว้จริงแต่เขียนเอาไว้เป็นทางออกสุดท้าย
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าคือก๊อกสองก๊อกสามอ่ะถ้า คนที่ถูกเสนอชื่อโดยพรรคการเมืองแล้วสภายังเลือกกันไม่ได้เนี่ยก็มีทางออกอื่นๆเพื่อให้ตัวนายกก็มีสวมาต้องใช้เสียงสองในสามของรัฐสภาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
แต่ไม่ใช่ว่าสวเข้ามาเลือกรอบแรกเลยไม่ใช่
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ภายใต้การโหวตของสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ถ้าผมจำได้แข่งกับคุณธนาธร
ใช่ไหม ใช่ไหม
อ่าแข่งกับคุณธนาธรนะ
คุณธนาธร อืม
เนี่ยก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เรื่องแบบเนี้ย คือมันก็ต้องต้องเอาให้ชัดว่าข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้นะครับส่วนไอ้ข้อคิดเห็นทางกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็ว่ากันไปนะฮะ
ค่ะ